เย็นวันนี้ค่ะชวนคุณผู้ชมไปชมปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนค่ะโดยดาวพุธจะโคจรมาอยู่ใกล้เคียงกับดวงจันทร์สามารถสังเกตได้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปขณะที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรจังหวัดเชียงใหม่ก็เปิดเทศกาลชมดาวรับลมหนาวปี 2567 ถึง 2568 เปิดโลกการเรียนรู้และสำรวจปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ค่ะ เมื่อช่วงค่ำวานนี้ค่ะชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวเดินทางมาเรียนรู้ดวงดาวที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่โดยเป็นวันแรกของการเปิดเทศกาลชมดาวรับลมหนาว 2567 ถึง 2568 เปิดโลกการเรียนรู้และสำรวจปรากฏการณ์ดาราศาสตร์และเป็นกิจกรรมดูดาวครั้งแรกของฤดูหนาวแรกของปีด้วย โดยเปิดหอดูดาวอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งค่ะในทีม Beyond the Galaxy ชวนส่องดาวและวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์หลากชนิด ตั้งแต่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 นิ้วไปจนถึง 0.7 เมตร พร้อมเดินเล่นท่ามกลางระบบสุริยะในโซน Our Solar System รอบพื้นที่หอดูดาวด้วย จากนั้นสำรวจดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะหลากสีสันค่ะที่โซน Exoplanet และเยี่ยมเยียนเหล่าเพื่อนบ้านในกาแล็กซี่ใกล้เคียงกับโซน Galaxy Neighborhood ท่ามกลางเสียงดนตรีไพเราะขับกล่อมตลอดงาน และพิเศษค่ะชวนประชาชน เยาวชน นักเรียนนักศึกษา ร่วมแต่งกายทีม Beyond the Galaxy เพื่อเพิ่มบรรยากาศและความฟินในงานด้วย นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีกิจกรรมลุ้นรับรางวัล limited สุดพิเศษอีกด้วย โดยเปิดให้ชมดาวทุกวันเสาร์ค่ะ ยาวไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา สามารถเข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนเย็นวันนี้ค่ะ เรามีนัดกันนะคะ ชวนชมปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนค่ะ โดยดาวพุธจะโคจรมาอยู่ใกล้เคียงกับดวงจันทร์ สามารถสังเกตได้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยเพจสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือนาริตเปิดเผยปรากฏการณ์ท้องฟ้าเดือนพฤศจิกายน 2567 ที่น่าสนใจค่ะ อย่างวันนี้ค่ะ 3 พฤศจิกายน 2567 ก็จะมีปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือน ดาวพุธเคียงดวงจันทร์ สังเกตได้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เวลาประมาณ 18 นาฬิกา 10 นาที จนถึงเวลาประมาณ 18 นาฬิกา 40 นาทีค่ะ และคืนวันที่ 5 จนถึงรุ่งเช้าวันที่ 6 พฤศจิกายน จะเกิดปรากฏการณ์ฝนดาวตกทอริสใต้ อัตราการตก 7 ดวงต่อชั่วโมงค่ะ ศูนย์กลางการกระจายตัวในกลุ่มดาววัว โดยเริ่มสังเกตได้เวลาประมาณ 19 นาฬิกา จนถึงรุ่งเช้าของวันที่ 6 พฤศจิกายน โดยไม่มีแสงจันทร์รบกวนค่ะ รวมถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนค่ะ ฝนดาวตกทอริสเหนือ อัตราการตก 5 ดวงต่อชั่วโมง ศูนย์กลางการกระจายตัวในกลุ่มดาววัว เริ่มสังเกตได้เวลาประมาณ 3 นาฬิกานะคะ จนถึงรุ่งเช้าโดยไม่มีแสงจันทร์รบกวนเช่นกันค่ะ